สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องหมอแบมปอนสายจวดนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มา ถ่ายรายการ
คือตนเลยอยู่นี่ นี่ครับอยู่ห้องแต่งตัวครับผม เจ้าของเพลงรถผมมีน้ำมันครับ แล้วก็เจ้าของเพลง
เจ้าของเพลง
บักแตงโม นี่ครับผมบรรยากาศครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปดูในสตูนะครับผม
เอาผู้สีนานุ่นชวนไอ้ไว้ในเดือนลา เจ้าผู้งามหยาดฟ้าขอศึกษาผู้หงจักคำที่ได้บ่ ชวนไอ้ไว้แน่ยาสุขุมคนรอพ่อบ่แม่คนโก ที่โตคนโตเห็นว่าพ่อกับตามันก็มีหัวใจ
ศิลปิน
วอร์มเพื่อเพลงมกรากุมภาครับ
อันนี้คือยังครับนี่
Warm up
อ๋อเป็นการ warm
ไว้ warm up ครับ warm ปอดครับ
warm ปอด
ไม่ได้ออกงาน7 เดือนแล้วครับ
บรรยากาศอยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับ
ไม่เอาเป็นธรรมดาเป็น
นัดคิวครับผม
อ่ะโอเคเอาเราซ้อมเลยครับแต่ละคนใช้เสียงเป็นของตัวเองนะ
นัดคิวครับ
ตัวเองใช้เสียงเจ้าของด้วย
เอาไปจังหวะนี้เพราะว่าเราเล่นเดี๋ยว แต่ว่ามันมี อยู่ดิ
เดี๋ยวเทียบ
ไม่ใส่เอาแต่ว่าแบบ
ตอนแรกๆมันจะเป็น
นะครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังเบื้องหลัง
ทุกคนต้องออกเสียงเป็นเสียงดนตรีตัวเองนะเสียงแค่ดนตรีตัวเอง น่าเอาขี้ไหนวะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมส่วนพระท่านมา แล้วเรามาคุยกับ พระเอก MV นะครับผมเพลงรถบ่มีน้ำมันนะครับ คนนี้ครับผม
ให้ MV sound check ก่อนนะครับ
ขอมุกหนึ่งสิพิษคลิปแหละ
โอ้มาตั้งโตเลย ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้
มีช่องทางฝากติดตามไหมครับผม
ติดตามอะไรครับ
มีบริเวณเฟซเราหรืออะไร
อ๋อติดตามผมติดตาม
ติดตาม
การทำ
นี่ครับ อยู่กันแบบ สุขมุก
ติดตามทางเฟซบุ๊กได้ครับ
ชื่อเฟซว่า
จอห์นนี่ภาษาอังกฤษครับ
จอห์นนี่มือปราบอินดี้
มือปราบไปเสียงเอามาเรียนนั่นของเรา
จอห์นนี่ภาษาอังกฤษครับผมนะผมขึ้นให้นะครับ มาทาน รอคิวแต่งหน้าครับ อัดเท่าไทย 11 โมงเช้าครับ
อันนี้ของเรา
ขณะนี้บ่าย 2:30
โอเค
นี่ครับนัด
ของ
คิวครับผม
จะเล่นทั้งหมด
โอ้โห นึกว่าไปหมดเลยวะ
แค่ปวดเอวแค่ปวดเอว อันยังเพลงแค่ปวดเอวนี่คือเรียบเรียงทำกันเองเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็ทำ demo กันเองแล้วก็จะส่งให้ ในห้างครับ
นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้นะครับ ถ่ายรายการนะครับ
เดี๋ยวแชร์ทันเดียว
ไอ ศิลปินสองคนปิดรายการนะครับ
ครับ
อาทิตย์ปิดเลยปิดเลยครับ
ขอบคุณครับ
ปิดครับปิดปิดปิดครับปิดปิดปิด
บ๊ายบาย
ครับบ่ฝากอย่างเลยแบบ
ปิดรายการครับ ก็ฝาก
ครับ
วงฮันเนลไว้ในซอกหลืบและ
ฝากเพลงเหยื่อด้วยครับ
หัวใจด้วยครับฝากเพลงสีนานวลแล้วก็บักพร้าวน้ำหอมเร็วๆนี้ครับ
จัดปุยครับ แล้วก็ศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับ
ฮะ
อาจารย์แล้ว
ฝากเพลง
เพลงอะไรนะฮะ
ฝากเพลงเมียคนหมอยหน่อย
เหลืองอีกแล้วคลิปนี้
โอ้ขอโทษขอโทษลืม
ทีมงานตัดต่อออกให้กูด้วยนะครับ เอาอันนั้นอันไหนบ้างเนี่ย
ฮะ
เหงียกท่องเหงียกท่อง
1,000 กิโล
โอเคครับผม เจอกันหน่อยครับผมฝากกดติดตามช่องหมอแคนสายชั่วด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ
อยากรู้ว่าเขา